เสด็จมาถึงที่นี่ มีอะไรหรือพะยะค่ะ
คุณไม่จำเป็นต้องพูดแบบนี้กับฉันเลยนะ
ไม่ได้พะยะค่ะ หม่อมฉันถามจริงๆว่าทรงมีธุระอะไร ถ้าไม่มีอะไรสำคัญมาก หม่อมฉันคิดว่า ทรงออกไปจากบ้านนี้จะดีกว่า
ฉันอยากอธิบายเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ทรงรู้ไม่ใช่หรือพะยะค่ะ ว่ามันไม่เหมาะ ที่จะอยู่ตามลำพังกับหม่อมฉัน
วันนี้ ฉันอยู่ที่บ้านคุณตามลำพังตั้งหลายชั่วโมง คุณไม่เห็นพูดแบบนี้เลย
นั่นเป็นเพราะว่า ตอนนั้นหม่อมฉันไม่รู้ ว่าทรงเป็นถึงองค์หญิง ไม่รู้ ว่าทรงสูงศักดิ์สักเพียงใด ไม่รู้ ว่าตัวเองมันต่ำต้อยแค่ไหน หม่อมฉันถึงได้ทำผิดพลาดไป ขอทรงอภัยด้วย พะยะค่ะ
คุณอย่าทำอย่างนี้นะคุณน้ำเชี่ยว เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้หรอ ลุกขึ้นมาเถอะ ฉันบอกให้คุณลุกขึ้นมาไงลุกขึ้นมา
ตอนนี้หม่อมฉันรู้ตัวแล้ว ว่าเคยโง่เง่าแค่ไหน จะให้กลับไปเป็นเหมือนเดิม หม่อมฉันเกรงว่า จะทำไม่ได้ พะยะค่ะ
ทำได้สิ ในเมื่อฉันยังเป็นนภัสสรคนเดิมสำหรับคุณ ฉันอยากให้เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหมคะ ลุกขึ้นมาเถอะคุณน้ำเชี่ยวฉันบอกให้คุณลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาได้ไหมอะ ถือว่าฉันขอร้องเลย คุณช่วยพูด เหมือนที่คุณเคยพูด ทำเหมือนที่คุณเคยทำ ที่ผ่านมาฉันมีความสุขมากที่มันเป็นอย่างนั้นนะ ฉันอยากให้เรากลับไปเป็นเหมือนเดิม ได้ไหม
อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไปหยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่พรากเธอไป ให้ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป